3, 2, 1.
นะครับ
หน้าต่างก็ได้
เอาแบบนี้แหละ นี่ครับห้างไงเลยครับ
ใครเอาครับใครเอา
เจ้าละ ค่อยๆชี้ตอนแรกค่อยเห็นห้างหน่อยๆนี่ล่ะ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับได้แล้ว ขาดไหมครับพี่ สวยงามเลยนะครับ รังนี้นะครับ รังใหญ่ด้วยนะครับ น้ำหวานน่าจะเยอะพอสมควรนะครับ กว่าจะเอาได้นะครับ เชี่ย
นี่นะครับผม
เอาขอยว่าแม่นห้างไง อุ้ยอ้ายเสียดาย ปัด นี่ครับ อุ้ยเหี้ย นี่นะครับ ขอซะขอซะ
อ่ะตัดยากมาก งานมันเหี่ยง
คิวน้อยล่ามิ่มนะครับ
ครับพี่น้องครับ
นี่นะครับ
ใส่ถุงเลยครับผม เก่งปันใดล่ะ
<laughs> ถือตอนไปจักตัวครับนี่
แม่เดียว โดนต่อยไปแม่เดียวหลาบเลยครับ
<laughs> โจไปเฮ็ดให้มันดูเองเนาะ
เสี้ยนถือตอนนะสู ไป หารังอื่นต่อบ๊ายบาย
เฮ็ดคลิปไปจังซี่ล่ะ ไป นี่นะครับ ตรงที่เราได้นะครับ
พอห้างที่สองแล้วครับ เห็นบ่
แถว
น้องให้น้องเอา อย่าสิแค่ทางให้ฝุ่นห้างแรก
ห้างแรกแหกมา
ไป
ต้น ได้แล้วได้อีกแล้วครับห้างที่สองนะครับนี่ รอบนี้อยู่ในกอไผ่นะครับ ตัดยากครับ
ง่ายไง
แม่นครับงานใหญ่แห้ง อุ้ยเหี้ยแมง เอาแมงงมคักๆเลย
ลังกระดาษ เดี๋ยวเราไม่เอากระดาษนะฮะ ลังกระดาษลัง
มันคือไปอยู่หลังแต่หมองหันเถอะละอ้าย น้ำหวานมันบ่อยู่หมองหันมันคือไปอยู่แต่หันแท้
ต้องเอาตัวนี้ออกก่อน
มันเริ่มง่อมแล้วแม่นว่านั่น
ไปถ่ายข้างนอกเลย
บินเต็มเลยครับพี่น้อง
ถือมาได้ครับพี่น้อง
หนักแห้งครับหนักแห้งครับ
สวยอยู่ ได้กระดาษเปล่า
ได้เบิ่ง
โอ้ หวาน
อุ้ย เอามันหักบ่ นี่ครับ
ของก่อน ของงาน
กำลังเป็นลูกด้วยครับนี่ บุ้ย นั่งครับ หา